ปืนใหญ่ D สามสิบ หนึ่งในปืนใหญ่ภาคพื้นดินที่ทนทานใช้งานง่าย และได้รับการใช้งานมากที่สุดจากยุคสงครามเย็นจนถึงปัจจุบัน D สามสิบ ใช้ลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร พร้อมระบบ สาม ขาตั้ง ที่กางออกได้ สามร้อยหกสิบ องศา ทำให้สามารถหมุนยิงได้รอบทิศโดยไม่ต้องขยับรถลาก นี่คือจุดเด่นสำคัญที่ทำให้มันตอบสนองการยิงเป้าได้รวดเร็วมาก ระยะยิงมาตรฐานของ D สามสิบ อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตร แต่หากใช้กระสุนพิเศษแบบขับเคลื่อนเสริม สามารถยิงไกลได้เกือบ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ให้พลังทำลายสูง เหมาะสำหรับยิงสนับสนุนแนวหน้า และทำลายเป้าหมายที่อยู่หลังที่กำบัง ตัวปืนมีความเร็วปากลำกล้องกว่า หกร้อยเก้าสิบ เมตรต่อวินาที พร้อมกลไกป้อนกระสุนแบบกึ่งอัตโนมัติ ทำให้อัตราการยิงอยู่ที่ หกถึงแปด นัดต่อนาที ในสถานการณ์สู้รบ นอกจากนี้ยังโยกย้ายได้โดยรถบรรทุกหรือรถอเนกประสงค์ทั่วๆไป ทำให้กองทัพระดับกองพันใช้งานได้ไม่ยุ่งยาก ด้วยน้ำหนักเพียง สามจุดสอง ตัน จึงคล่องตัวกว่าปืนใหญ่ขนาดเดียวกัน และยังสามารถตั้งยิงได้ในเวลาไม่ถึง สอง นาทีหลังจากจอดเข้าตำแหน่ง ความทนทานซ่อมง่ายใช้ในสภาพสนามรบโหดๆได้ดี ทำให้ D สามสิบ กลายเป็นปืนใหญ่ที่ถูกใช้งานในกว่า หกสิบ ประเทศ และถูกยอมรับว่าเป็นหนึ่งในปืนใหญ่ลากจูงที่คุ้มค่าที่สุดเท่าที่เคยผลิตมา